ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 ให้ผมรับเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับกลับเข้ามากับทำอาหารง่ายๆสไตล์แม่สอนมาเนาะมื้อนี้ผมมีเมนูราดหน้ากุ้งเส้นใหญ่นะครับผมมาฝากนะครับมาเบิ่งส่วนประกอบเนาะมีเส้นใหญ่มีกุ้งนะครับแล้วก็มีคะน้าหั่นเป็นแว่นเป็นตอนนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมสีใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อนนะครับเฮาก็เอาเส้นลงไปผัดนะครับผมผัดเส้นนี้จะผัดไฟกลางๆกับพ่อนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็สิหยอดซีอิ๊วดำลงไปนะครับผมให้เส้นมันมีสีสันหน้าตาเป็นตะกินขึ้นมานะครับผมนั่นละผัดลงไปโลดนะครับเมนูนี้ใส่งบประมาณบ่หลายนะครับผมผู้ใดอยากกินลองเอาไปเฮ็ดกินได้เด้อนะครับหลังจากนั้นนะครับผมตักเส้นขึ้นมาพักไว้นะครับเฮาสิไปเริ่มเตรียมการเฮ็ดน้ำราดนะครับผมข้างหม้อเลยนะครับผมใส่ซอสแม็กกี้ลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนนิดๆนะครับผม นั่นละโอ้ยแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับผม ขาดบ่ได้นะครับผมกับเต้าเจี้ยวนะครับใส่ลงไปโลดแล้วก็น้ำตาลตักใส่จักหน่อยนะครับผมนี่น้ำตาลทรายจากนั้นนะครับรอระหว่างรอน้ำเดือดเฮาก็ใส่แป้งสองอย่างก็คือใส่แป้งมันกับแป้งข้าวโพดนะครับเอามาเทใส่ถ้วยนะครับเพื่อหยังเพื่อที่เฮาสิผสมน้ำนะครับบ่แม่นเอามาทาหน้านะครับผมเอามาไว้เฮ็ดให้มันเหนียวนะครับ มันจังเป็นราดหน้าเฮานะครับผมเตรียมไว้เลยนะครับใส่น้ำลงไปนะครับผมระหว่างทางนะครับผมกับฮ้องเพลงทำเพลงถานะครับโอ้น้ำเดือดแล้วนะครับผม นั่นละโอ้เป็นตะกินหอมนะครับผมใส่กุ้งลงไปโลดนะครับบัดที่นี่โอ้ยผู้ใดมากหลายก็ใส่หลายอย่าใส่หลายได้มันสิขาดทุนนะครับผมนั่นละแล้วก็ใส่อันยังก็นอเขาเอิ้นผักอ่าคะน้านะครับผมคะน้าหั่นแว่นที่เฮาหั่นเตรียมไว้นะครับผมลงไปแล้วก็คนให้ผักมันนั่นสะเดิดน้ำร้อนนะครับผมบ่แม่นสะเดิดน้ำร้อนแบบให้มันยุบลงไปนะครับยุบบุบนะครับผมนั่นละพอเดือดจักหน่อยนะครับผมก็ตักแป้งมันที่มันผสมกับแป้งข้าวโพดนะครับลงไปนะครับ เอาใส่ลงไปในหม้อนะครับหลังจากนั้นเกิดหยังขึ้นปฏิกิริยาทางเคมีวิทยาศาสตร์น้ำเหนียวขึ้นมาทันทีโอ้โหเป็นน้ำราดหน้าเฮาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับตักไปราดหน้าใส่เส้นใหญ่ที่เฮาผัดถิ่มไว้เลยอุ้ยพุ่นนะ หอมกุยๆนะครับหอมกุยๆปานว่าอันว่าได้กินข้าวว่าผู้ใดสิกินกันมาเด้อเรียบร้อยนะครับเมนูนี้นะครับราดหน้ากุ้งเส้นใหญ่คะน้านะครับผมหากมาคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจผมนำเด้อนะครับผมเทื่อหน้าผมจะเอาเมนูหยังมาฝากนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้เด้อนะครับสั่นดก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 ดเลยนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมากินราดหน้ากับผมเด้อผู้ใดอยากไปเฮ็ดกินก็เฮ็ดได้นะครับสูตรนี้นะครับบ๊ายบาย